สวัสดีเจ้า วันนี้น้องก็จะมาแนะนำซิมเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด แถมยังโทรฟรีทุกเครือข่ายนาน 30 วันเจ้า รับสิทธิ์การใช้งานติดต่อกัน 1 ปีเจ้า ก็จะมาผ่อวิธีการสมัครกันนะเจ้า ก็อันแรกเป็นของทรูมูฟเจ้า จะมีเน็ต 4 เมกกับ 10 เมกเจ้า โดยที่ 4 เมกจะราคา 150 บาท ซึ่งท่านสามารถสมัครได้เจ้า โดยการกดดอกจัน 900 ดอกจัน 9978 ดอกจัน 1740 7535 สี่เหลี่ยม โทรออกเจ้า แล้วก็ 10 เมกจะราคา 200 บาท ท่านสามารถสมัครได้เจ้า โดยการกดดอกจัน 900 ดอกจัน 9979 ดอกจัน 1740 7535 สี่เหลี่ยม โทรออกเจ้า ซึ่งทั้งสองโปรโมชั่นนี้เจ้า เมื่อท่านสมัครที่ร้านออมทรัพย์โมบายวันนี้เจ้า ก็รับสิทธิ์โทรฟรีไปเลย บ่ต้องแบบมาเสียตังค์สมัครเพิ่มเจ้า แต่สำหรับลูกค้าที่สมัครโปรโมชั่นแล้วบ่ได้รับสิทธิ์โทรฟรีเจ้า ท่านก็สามารถสมัครเพิ่มได้เจ้า โดยราคา 50 บาทเนาะ ก็สามารถสมัครได้เจ้า โดยการกดดอกจัน 900 ดอกจัน 952 ดอกจัน 1740 7535 สี่เหลี่ยม โทรออกเจ้า ต่อไปก็มาผ่อของดีแทคนะเจ้า ดีแทคก็จะเหมือนของทรูเจ้า มันจะมีเน็ต 4 เมกกับ 10 เมกเจ้า โดยไอ้ 4 เมกเนี่ย ก็จะราคา 150 บาทเหมือนกันเจ้า ก็ท่านก็สามารถสมัครได้เจ้า โดยการกดดอกจัน 104 ดอกจัน 681 ดอกจัน 8814449 สี่เหลี่ยม โทรออกเจ้า แล้วก็ 10 เมกเจ้า ราคา 200 บาท ท่านก็สามารถสมัครได้โดยการกดดอกจัน 104 ดอกจัน 682 ดอกจัน 8814449 สี่เหลี่ยม โทรออกเจ้า ซึ่งสำหรับลูกค้าที่สมัครแล้วเจ้า บ่ได้รับโปรโทรฟรีเหมือนกันเจ้า ก็สามารถสมัครเพิ่ม 50 บาทได้เจ้า โดยการกดดอกจัน 104 ดอกจัน 90 ดอกจัน 8814449 สี่เหลี่ยม โทรออกเจ้า ต่อไปก็จะมาดูของอันนี้นะเจ้า เป็น AIS เจ้า อันนี้ก็เหมือนสองอันแรกเลยเจ้า ก็จะมีเน็ต 4 เมกกับ 10 เมก ราคา 150 บาทกับ 200 บาทเจ้า 4 เมก 150 บาท ก็ท่านก็สามารถสมัครได้เจ้า โดยการกดดอกจัน 777 ดอกจัน 967 ดอกจัน 152594 สี่เหลี่ยม โทรออกเจ้า แล้วก็ 10 เมกก็สามารถสมัครได้โดยการกดดอกจัน 777 ดอกจัน 968 ดอกจัน 152594 สี่เหลี่ยม โทรออกเจ้า แล้วก็สำหรับคนไหนเหมือนกันเจ้า ตี้สมัครแล้วบ่ได้รับสิทธิ์โทรฟรีเจ้า ก็สามารถสมัครเองได้เจ้า ในราคา 50 บาทเจ้า โดยการกดดอกจัน 777 ดอกจัน 714 ดอกจัน 152594 สี่เหลี่ยม โทรออกเจ้า ค่ะ ซึ่งทั้ง 3 โปรโมชั่นนี้เจ้า คุณต้องสมัครเน็ต คุณลูกค้าต้องสมัครเน็ตโปรเน็ต 150 บาทกับ 200 บาทเท่านั้นเจ้า ถึงจะสามารถสมัครโปรโทรฟรีทุกเครือข่ายนี้ได้เจ้า ก็ลูกค้าท่านไหนเจ้าที่มาสมัครวันนี้ที่ร้านบ่ได้เจ้า ก็สามารถแบบมาสมัครบ่ได้หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดเจ้า สามารถอินบ็อกซ์ข้อความมาในเพจนี้ได้เจ้า ซึ่งร้านออมทรัพย์โมบายก็จะแนบลิงก์ของเพจไว้ตรงใต้คลิปนะคะ ก็สามารถกดเข้าไปอินบ็อกซ์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เจ้า ขอบคุณค่ะ
ไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ร้านออมทรัพย์โมบาย เย้